อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้เราจะมาเพิ่มสีสันในรายการสวนสนุกของเรานะคะกับศิลปินหนึ่งท่านที่หลายคนน่าจะเคยฟังผลงานของเขามาแล้วล่ะเพราะว่าอยู่ในวงการมีผลงานมาฝากคุณผู้ฟังกันหลากหลายมากๆนะคะแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะห่างหายไปตามสถานการณ์ที่เราเห็นกันอยู่นะคะกับสถานการณ์โควิด -19 แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับกำลังใจดีๆหลังจากที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเอิร์ธ กษิดิ์เดชกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาครับ สวัสดีแฟนๆรายการสวนสนุกด้วยนะครับ
วันนี้นะคะบอกเลยว่าจะให้เอิร์ธมาส่งแรงบันดาลใจดีๆคือเราไม่ได้เจอกันนานมากในช่วงของโควิดที่ผ่านมาไปทำอะไรยังไงแบบไหนอยู่บ้างคะ
โอ้โควิดที่ผ่านมาใช่ไหมฮะก็โอ้โหมัน ค่อนข้างจะส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตพอสมควรนะก็ในเรื่องของงานเพลงเนี่ยเราอาจจะต้องเบรกไปพักหนึ่งเพราะว่าอาจจะด้วยต้องเปลี่ยนแผนการใช้ชีวิตไปพอสมควรเลยฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งนะครับด้วยตัวงานเนี่ยเราอาจจะต้องหันไปหาธุรกิจครอบครัวที่เคยปูรากฐานกันไว้นะครับก็คือธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับที่เกาะสมุยนะครับก็ไปช่วยธุรกิจครอบครัวมาประมาณนึงเลยแล้วก็ในช่วงเวลาที่โควิดเริ่มซาเริ่มอะไรแบบนี้เราก็กลับมาทำเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันต่ออะไรอย่างเงี้ยครับพี่นิตาครับ
แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานักดนตรีหรือว่าศิลปินแต่ละท่านก็จะแบบเฟลไปพอสมควรเอิร์ธมีแบบกำลังใจให้กับตัวเองยังไงถึงแบบลุกกลับขึ้นมาได้อะคะ
ครับ โอ้เราต้องบอกว่าตัวเองก็มีในจุดที่ความรู้สึกมันดาวเหมือนกันนะครับไม่ต่างจากพี่ๆทุกท่านที่เผชิญกับสถานการณ์ตรงนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับพอมันวิกฤตเนี่ยมันผ่านไปเนี่ยกำลังใจที่มันหาได้เนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวก่อนคนรอบตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรแบบนี้ครับอันนี้คือกำลังใจจากคนใกล้ตัวที่ยังอยู่กับเราหรือว่า
ค่ะ
ใครก็ตามที่ยังเหมือนมีความรู้สึกดีๆเราเป็นกำลังใจให้การต่อเนี่ยก็เป็นกำลังใจดีๆที่ต่อเติมได้รวมถึงแฟนๆหรือว่าคนที่ฟังเพลงเรามาตลอดเนี่ยก็ยังคงติดต่อทักยังคิดถึงมาว่าแบบว่าอยากฟังเพลงใหม่ๆอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีอย่างหนึ่งครับที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เราพื้นที่ตรงนี้มันยังมีที่ให้เราสามารถทำอะไรได้อยู่เหมือนกันครับแต่อาจจะต้องรอจังหวะรอเวลาให้ฟ้ามันเปิดกว่านั้นหน่อยอะไรเงี้ยพอฟ้าเปิดแล้วเราก็ลุยต่อได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเราก็เป็นกำลังใจที่ดีรวมถึงพี่ตาด้วยหรือว่าพี่ๆสื่อหลายๆคนหรือว่าคนที่ร่วมงานกับเราก็ยังไถ่ถามกันมาเราถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีครับ
แต่ว่าไวมากๆนะคะพอฟ้าเปิดปุ๊บเริ่มมีปุ๊บเอิร์ธมี EP อัลบั้มมาเลยค่ะแบบจัดเต็มด้วย5เพลงเลยคนอื่นนี่ตอนนี้เขานิยมกันเป็นปีละซิงเกิล2ซิงเกิลแต่เอิร์ธนี่แบบพอฟ้าเปิดปุ๊บ
ลุยเลยครับ ครับเลย อันนี้
ตู้มเลยจ้ะ
ตุ้มเลยครับ อาจจะด้วยความที่มันมีความอัดอั้นนะครับพี่ตาแบบเรารักที่จะทำมันแต่ว่าในช่วงโควิดมันต้องหยุดทุกอย่างอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าสิ่งที่บางอย่างที่ทำได้คือเราก็เขียนเพลงเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ไปอัดไม่ได้เข้าห้องไม่ได้เข้าสตูดิโอสักทีเพราะว่ามันเรื่องโควิดอย่างนี้ครับมาตรการการป้องกันมันไม่สามารถทำงานได้แต่ว่าเราก็ทำงานอยู่ที่บ้านของเราเราก็เขียนไป อะไรอย่างเงี้ยครับเราเขียนในส่วนของเนื้อร้องไปแล้วก็หาแรงบันดาลใจที่จะมาเขียนด้วยอะไรแบบนี้ครับไปมาได้เป็น EP อัลบั้มเลยครับ
สุดยอดมากนะคะ ก็เป็น EP อัลบั้มที่แบบร้อยเรียงแบบเหมือนที่เราคุ้นเคยด้วยนะ ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดพีที่เป็นแบบว่าทำเป็นเทปคลัสเซ็ตทำเป็นซีดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยความที่ตัวผมเองครับพี่ตาเราเติบโตมาในยุคของเทปคาสเซ็ตช่วงปลายๆอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ทำเพลงมาตั้งแต่ยุคสมัยที่แบบว่าเป็น demo เป็นอะไรที่แบบเป็นอัลบั้มครับเราชินกับการฟังเป็นอัลบั้มแบบเทปซีดีอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำครั้งนี้เราก็อยากจะมีเป็นเหมือนเทปเป็นซีดีหรืออะไรเงี้ยที่สามารถให้คนฟังที่ชื่นชอบงานเราเก็บเป็นที่ระลึกได้อะไรแบบนี้ครับก็ด้วยความที่ยุคสมัยเนี้ยหลายๆคนอย่างที่พี่ตาบอกว่าหลายๆคนก็จะทำเป็นซิงเกิลเป็นเพลงเป็นอะไรไปแต่ตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่จะทำเป็นอัลบั้มขึ้นมาเนี่ย มันควรจะถูกบรรจุหรือว่าอยู่ในแพ็กเกจอะไรบางอย่างที่สามารถบันทึกไว้ได้อย่างเช่นแบบเทปคาสเซ็ตหรือเป็นซีดีอะไรเงี้ยที่เปิดพีให้ทุกคนได้จับจองกันไปอะไรแบบนี้ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครที่สนใจสำหรับ EP อัลบั้มนี้นะคะ คือออกมาแบบครบทุกช่องทางแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครบหมดแล้วครับครบหมดแล้วครับใช่ครับ
จะฟังเป็นแบบดิจิตอลดาวน์โหลดริงโทนทูโทนได้หมดเลย
ได้ มีหมดเลยครับถ้าเป็นเทปคาสเซ็ตแล้วก็ซีดีออกมาแล้วครับแต่อาจจะปิด pre-order ไปแล้วนะครับวันนี้ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าถ้าใครสั่งไม่ทันก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกระบบเลยฮะ YouTube หรือว่า Music Application ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับจะดาวน์โหลดเป็นรายเพลงหรือทั้งอัลบั้มก็ได้หมดเลยครับเสียงรอสายเสียงเรียกเข้ามีหมดแล้วครับ
และถ้าเกิดให้พูดถึง 5 เพลงใน EP อัลบั้มนี้ค่ะ เพลงไหนที่เราประทับใจที่สุด หรือแม้กระทั่งเราร้อยเรียงเพลงเป็นยังไงคะ
ได้ครับก็ EP อัลบั้มนะครับก็มีชื่อว่า Song About Her นะครับก็เป็นอัลบั้มที่ผม ชื่นชอบมากๆเป็นงานส่วนตัวนะครับแล้วก็เขียนตอนที่โควิดระบาดนั่นแหละครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากผู้หญิงคนนึงอะไรแบบนี้ครับก็เป็น5เพลงเนี้ยเราก็จะพูดถึงผู้หญิงคนนี้หมดเลยซึ่งผมชอบทั้ง5เพลงเลยนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้เลือกเพลงสักหนึ่งเพลงที่มีความหมายที่สุดกับอัลบั้มผมเลือกเพลงสุดท้ายแล้วกันครับมีชื่อเพลงว่าแม้เธอไม่เคยรู้เป็นเพลงแรกที่เขียนถึงผู้หญิงคนนี้แล้วก็ทำให้มีเพลงอื่นๆ4เพลงเนี่ยตามมาในอัลบั้มนี้ครับ
ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาปิดท้าย
ใช่ครับ
และเรื่องราวที่เราใส่สีให้กับเพลงแต่ละเพลง มันมีความแปลกแตกต่างจากที่เราเคยเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้แตกต่างไปพอสมควรเลยครับพี่นิตาเพราะว่าอย่างผลงานเก่าๆก่อนที่จะทำ EP อัลบั้มนี้เพลงของผมจะเป็นป๊อปร็อกแบบยุค 2000 ยุค 90 ปลายๆแล้วส่วนใหญ่เนื้อหาก็จะเป็นเพลงตัวแทนของคนอกหักนะครับที่ผิดหวังในความรักอะไรแบบนี้จะเป็นเพลงเศร้าๆหนุ่มๆซะเยอะแต่ว่าในรอบนี้5เพลงใหม่อัลบั้มเนี่ยครับก็จะเป็น mood ที่สดใสขึ้นเป็น mood ที่แบบมีความหลากหลายทางรูปแบบของดนตรีมากขึ้นด้วยเพราะว่า5เพลงเป็นเพลงเรายืนพื้นว่าเป็นเพลงป๊อปหมดเลยครับแต่ว่าแต่ละเพลงเนี่ยเป็นป๊อปแบบไหนเราก็จะใส่แนวเพลงที่มีรสชาติแตกต่างกันเข้าไปในแต่ละเพลง5เพลงคือ5เพลงเนี้ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยครับในแง่ของสไตล์ของดนตรีนะครับแต่ว่าเราอยากจะยืนพื้นให้มันคุมโทนเป็นเพลงป๊อปอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นเพลงเศร้าขนาดนั้นแบบที่เคยทำด้วยก็รู้สึกว่าอยากจะให้ฟังแล้วเป็นเพลงที่มีความอารมณ์ดีมากขึ้นด้วยครับในอัลบั้มนี้ครับ
มีเพลงที่แบบสว่างๆเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับอย่างเพลงที่ โปรโมทหรือว่าเป็นเพลงแรกที่ให้ทุกคนได้ฟังอย่างเช่นแบบเพลงชื่อเพลงว่าจนกว่าแมวจะเห่าได้ครับมันก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักเลยครับพี่ตาครับแบบว่าเหมือนอาการคนคลั่งรักอะครับ
ค่ะ
feel คลั่งรักก็แบบเอ้ยเราไม่รู้นะเราจะชอบผู้หญิงคนนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ก็คงจะแบบจนกว่าแมวจะเห่าได้มั้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบกวนๆน่ารักอะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
ครับแล้วก็มีท่าเต้นน่ารักน่ารักด้วยครับมีน้องๆไปคิดท่าเต้นแล้วก็ไปเต้นลง TikTok แล้วเราก็ดีใจที่ว่าเราได้เห็นน้องๆเอาเพลงแบบนี้ของเราไปเต้นบ้างซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมนะครับเพราะว่าด้วยตัวเองไม่เคยมองว่างานของเราเนี่ยมันจะไป ตอบโจทย์อะไร ในตรงนั้นเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเศร้าเยอะแต่เนี้ย มันเป็นเพลงน่ารักน่ารักอารมณ์ดีครับแล้วพอเราลองทำดูก็มีคนแบบเอาไปเต้นเอาไปอะไรกันเราก็รู้สึกว่าเพลงเรา
ค่ะ
มันสามารถนำไปถูกใช้งานในรูปแบบต่างๆได้มากขึ้นกว่าที่เราเคยทำแล้วก็ดีใจแล้วครับ
ด้วยช่องทางหลายๆช่องทางด้วยนะคะเดี๋ยวเออต้องไปเรียนเต้นจากน้องๆที่ทำไว้
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมาเต้นบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับต้อง cover จากน้องๆอีกทีครับ
<chuckles> ให้ได้ดูเวอร์ชันว่าพอ cover จากน้องๆแล้วจะขยับจังหวะเป็นยังไงบ้างเห็นว่าในอัลบั้มนี้เพลงแบบมีแนวดนตรีที่แปลกแตกต่างจากเดิมเยอะเหมือนกัน
ครับ เยอะมากครับเยอะมากครับถ้าขออนุญาตเจาะเป็นทีละเพลงเลยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ได้นะครับก็อย่างเพลงแรกในอัลบั้มเนี่ยผมให้ชื่อว่า Wonder Woman ครับครับเพลงก็จะเป็น แนวแบบจังหวะกลางๆสนุกๆนะฮะโดยเนื้อหาเนี่ยผมก็จะพูดถึงแบบผู้หญิงคนนี้แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจว่าเขาเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในโลกแห่งความจริงที่เป็นแรงบันดาลใจอ่ะในวันที่เรารู้สึกแบบแย่ๆหรือว่าเจอสถานการณ์ต่างๆที่มันเลวร้ายกับเราแต่ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรามีความหวังที่จะมองโลกนี้ได้อย่างสวยงามได้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุขเหมือนเดิมเลยครับซึ่งดนตรีเนี่ยผมก็ยินพื้นว่าเป็นเพลงป๊อปอย่างที่บอกไปแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยมีความเป็นร็อกนิดหน่อยแล้วก็ใส่ความเป็น synth pop 80 เข้ามาด้วยซึ่งผมไม่เคยทำแนวเพลงแบบนี้เลยครับก็มีการผสมผสานอะไรที่มันแปลกใหม่ส่วนจังหวะของดนตรีเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวดิสโก้ร่วมสมัยซึ่งเพลงนี้มีส่วนผสมของแนวดนตรีที่มันหลากหลายมากๆครับแต่อยากนำเสนอไงให้มันฟังง่ายและเรียบง่ายที่สุดก็เป็นโจทย์ที่ยากแต่ว่าพอทำมาเราก็รู้สึกเป็นเพลงที่เราชอบมากนะในอัลบั้มก็ให้เป็นเพลงเปิดเลยในอัลบั้มนี้นะครับก็ชื่อ
อืม ค่ะ อืม
Wonder Woman นะครับส่วนอีกเพลงนะครับเพลงที่2ก็เราพูดกันไปประมาณนึงแล้วเมื่อกี้ก็คือเพลงจนกว่าแมวจะหาได้นั่นเองก็เพลงนี้เรากลับไปสู่เพลงแบบเดี๋ยวยุคเก่านิดนึงที่เป็นเพลงแบบป๊อปร็อกฟังสบาย
ค่ะ
easy listening อะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างนี้ค่ะที่พูดกันไปก็เกี่ยวกับคนคลั่งรักนั่นแหละครับที่ว่าแบบเราไม่รู้จะคลั่งรักผู้หญิงคนนี้ไปถึงเมื่อไหร่ก็คงจนกว่าแมวจะเห่าได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบตีความเป็นเพลงป๊อปร็อกจังหวะสนุกพอเต้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่หนักมากแล้วก็ไม่ได้นุ่มนวลเกินไปแบบมี character เพลงกวนๆนิดนึงแต่มีความน่ารักซ่อนอยู่อะไรแบบนี้ครับครับผมแล้วก็ส่วนเพลงที่3นะฮะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมต้องคงเหมือนความเป็น signature เอิร์ธ กษิดิ์เดชแบบที่หลายๆคนคุ้นชินไว้มีชื่อเพลงว่าเธอไม่ลืมครับก็เป็นเพลงที่เศร้าที่สุดในอัลบั้มนี้แล้วซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะเขียนเพลงเศร้าในอัลบั้มนี้เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้อยากพูดถึงผู้หญิงคนนี้ในมุมเศร้าๆแต่ว่าในมุมของอัลบั้มอะครับพี่นิตาถ้าเราไม่มีเพลงแบบเศร้าบ้างอะไรบ้างมาตัดอารมณ์พวกนี้มันจะเลี่ยนเกินไปแล้วก็
อืม
มันจะหนีความเป็น EarthKasidetch มากเกินไปทีนี้เราทำเพลงเศร้ามาเยอะแล้วคนชอบอะไรแบบนั้นแล้วถ้ามันไม่มีเพลงแบบนี้มันก็คงไม่ใช่เราก็เลยเขียนไว้โดยการตีความจากตัวผู้หญิงคนนี้แหละครับว่าเขาเป็นคนจำ
ค่ะ
detail คนเก่งมากอะไรแบบนี้ครับก็เลยคิดต่อไปว่าถ้าจำเก่งต้องลืมยากแน่เลยพอยมันแค่นี้เลยครับแล้วเลยเขียนว่า
อืม
ลืมยากอ่ะแล้วลืมอะไรยากอ่ะ เอาว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้แล้วกันแล้วก็เลยตีความว่าเราอ่ะเหมือนเข้าไปจีบเขาแต่ว่าเขาลืมแฟนเก่าไม่ได้อะไรแบบนี้มันก็เป็นความรู้สึกแบบว่าเหมือนความท้อแท้ของเราเลยครับก็เลยตีความเป็นว่าเพลงเธอไม่ลืมออกมาเป็นแนวป๊อป R&B ครับนี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากแต่ก็ดีใจที่ปล่อยออกไปก็อาจจะยังไม่ใช่เป็นเพลงที่โปรโมทเพลงแรกแต่หลายๆคนพูดถึงเพลงนี้เยอะพอสมควรแล้วก็ดีใจครับที่ว่ามันยังคงไปเป็นตัวแทนความรู้สึกของคนที่
อืม
ผิดหวังในความรักอะไรแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะยังมีความเป็นเอิร์ธแต่ว่ามาในแบบรูปแบบใหม่ ในเรื่องของการถ่ายทอดนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าฟังออนไลน์คือจะได้ฟังครบทั้ง5เพลงแล้วก็อาจจะแบบว่ามีความชื่นชอบแตกต่างกันไปในแต่ละเพลงนะคะ
ใช่ ครับผม
เพลงที่4ค่ะ
เพลงที่4นะครับเพลงนี้ก็มีชื่อว่า Mayfly ครับ Mayfly ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตเลยครับที่เขียนเนื้อร้องแล้วก็ร้องเป็นภาษาอังกฤษ 100% ก็เป็นอะไรที่ใหม่อีกแล้ว
อืม
<laughs> สำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ท้าทายผมมากว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนฟังเขาจะให้
ค่ะ
feedback อะไรกลับมาบ้างเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดในภาษาที่เราไม่เคยพูดภาษานี้ครับแล้วด้วยสไตล์ของดนตรีเนี่ยเป็นอะไรที่ อาจจะยังบัญญัติแนวของมันไม่ได้ 100% ครับก็คือโดยพื้นมันเป็นป๊อปอยู่แล้วแต่ว่าเราใส่ความเป็นเครื่องสาย sound ของดนตรีประกอบภาพยนตร์ให้ เพลงมันดูใหญ่อลังการดาวล้านดวงเมื่อเพลง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โอ้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับโดยเนื้อหาเนี่ยโดยภาพรวมของมันเนี่ยผมมองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อยู่
ค่ะ
จุดที่สูงส่งกว่าผมมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขา เหมือนกับแสงไฟในความมืดนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้เราในวันที่ชีวิตเราเจอในจุดที่มันแบบย่ำแย่เลยนะแต่ว่าเขาคือแสงไฟในความมืดเราก็คงไม่ต่างกับแมงเม่าตัวเล็กๆครับที่อยากจะบินเข้าไปหาแสงไฟนั้นแต่ว่าแม้สุดท้ายเนี่ยแต่แมงเม่าอาจจะต้องตายครับท่ามกลางไฟนั้นแต่ว่ามันก็คุ้มค่าครับที่จะได้อยู่ใกล้แสงไฟที่มันสว่างที่สุดในค่ำคืนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเพลงแบบผมตีความว่ามันอาจจะเป็นเพลงแบบเชิงเพลงในงานเพลง art เพลงงานศิลปะเพลงนึงไปเลยซึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เข้าถึงได้ทุกคนอะไรแบบนี้แต่ว่าเราอยากทำเพลงแบบนี้มานานแล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราอยากจะนำเสนออะไรที่มันเป็นความแปลกใหม่ของเราในอัลบั้มนี้ก็ตรงนี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วก็ขออนุญาตพูดถึงพี่ที่ทำดนตรีให้นะครับชื่อพี่ใหญ่เจษฎาพรโนชัยแกเพิ่งเสียชีวิตไปไม่กี่วันที่ผ่านมารู้สึกเสียดายมากที่แกไม่ได้มารับรู้ครับว่าเพลงนี้มันเดินทางไปถึงตรงไหนบ้างแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นเพลงสุดท้ายที่แกทำด้วยฮะเรายิ่งสะเทือนใจเรานิดนึงแต่ว่าทุกครั้งที่ผมพูดถึงเพลงนี้ผมก็จะ ระลึกถึงแกเสมอครับ
และเพลงสุดท้ายที่บอกว่าเป็นเพลงเริ่มต้นที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ ใช่ครับแม้เธอไม่เคยรู้ฮะก็เพลงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในอัลบั้มเลยครับพี่นิตาก็คือว่าพอเราได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ครับในความรู้สึกตอนนั้นที่เราดาวจากโควิดหรือสถานการณ์รอบตัวที่เราต้องเจอเนี่ยมันทำให้ผมต้องหยุดเขียนเพลงไปพักหนึ่งแต่ว่าพอเราได้เจอผู้หญิงคนนี้อยู่เราก็อยากกลับมาเขียนเพลงอีกครั้งครับแล้วเพลงแม้เธอไม่เคยรู้เนี่ยมันก็เป็นเพลงแรกที่มันถูกเขียนขึ้นมาในช่วงสถานการณ์ตรงนั้นเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเพลงนี้มันมีความสำคัญกับเรามากครับแล้วก็เป็นการเขียนถึงเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่เนื้อหาของมันเนี่ยมันพูดถึงความรู้สึกเราที่อยากขอบคุณเขาที่ว่าเหมือนเขาเข้ามาทำให้เราแบบกลับมาทำตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็เขียนเพลงนี้ครับทำอะไรแบบเป็นวิดีโอเป็นอะไรในรูปแบบที่ให้เขาโดยตรงเลยเป็นเวอร์ชันที่เขาโดยตรงก็เคยส่งมาให้เขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอบคุณเขาก็แบบขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ผลงานตรงนี้ครับแล้วพอหลังจากนั้นนะครับพอมันมีกำลังใจอะไรกลับมาตรงเนี้ยเพลงอื่นๆก่อนหน้านี้4เพลงมันก็เลยถูกเขียนตามขึ้นมาจากเพลงนี้หมดเลยครับแล้วก็ถูกมารวบรวมในอัลบั้มนี้แหละเพื่อเป็นการเหมือนเจตนารมณ์ก็คืออยากจะขอบคุณเขาอะครับที่ทำให้เราได้กลับมาเขียนเพลงอีกครั้งนึงแล้วก็ทำให้เราได้กลับมาพูดคุยกับพี่ๆทุกคนรวมถึงพี่นิตาด้วยหรือว่าได้นำเพลงเหล่านี้ให้เพื่อนที่ยังคิดถึงเพลงของเราได้มาฟังเพลงใหม่ๆกันอยู่ก็ขอบคุณเขาและขอบคุณทุกคนครับที่ยังคงให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีทำให้ผมได้กลับมาทำในสิ่งที่รักในวันนี้อีกครั้งนะครับ
ค่ะ สวยงามมากนะคะสำหรับการกลับมาของ EarthKasidetch นะคะกับ EP อัลบั้มที่มาถึง 5 เพลง คือแบบครบทุกรสชาติเราได้เห็นความแปลกใหม่ได้เห็นความสวยงาม คือเอิร์ธเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามทำด้วยความตั้งใจทำออกมาจากใจของตัวเอง ทุกอย่างตั้งแต่การเริ่มเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่มันได้แรงบันดาลใจมาแล้วถ่ายทอด เอิร์ธได้รับกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งดีแล้วส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็น EP อัลบั้มที่อยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังนะคะ ตอนนี้ฟังออนไลน์ฟังช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับผมก็สามารถฟัง EP อัลบั้ม Songs About Her นะครับได้ทุกช่องทางเลยครับก็ถ้าเป็นช่องทางหลักก็จะเป็น YouTube นะครับช่อง Earth Kasidetch Official นะครับก็ปล่อยให้ฟังยาวๆกันเลยครับ5เพลงในรูปแบบอัลบั้มเลยครับหรือว่าใครอยากจะฟังเป็นแยกเพลงเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถฟังได้ทาง Music Streaming ทุกระบบครับตอนนี้มีออนไลน์หมดแล้วครับทุกช่องทางนะครับใครสะดวกทางไหนฟังทางนั้นได้เลยนะครับ
คือแบบไม่ต้องเลือก เอิร์ธทำให้หมดทุกช่องทางที่จะเข้าถึงคนฟัง
ทำให้หมดเลยครับ
แล้วเราจะได้ชมมิวสิกวิดีโอบ้างไหมคะ
มิวสิกวิดีโอตอนนี้ยังไม่มี plan ทำนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยชอบนำเสนองานเพลงผ่านงานรูปแบบศิลปะที่เป็นงาน painting งาน artwork อะไรแบบนี้มากกว่าครับซึ่งใน YouTube เนี่ยที่ปล่อยเป็นอัลบั้มเต็มเนี่ยอีกอันนึงที่อยากที่ภูมิใจมากๆเลยนะครับกับงานชิ้นนี้ก็คืองาน
อืม
artwork ครับคืออยากจะให้คนฟังเพลงเนี่ยทุกคนอาจจะมีพระเอกนางเอกในหัวตัวเองแล้ว
ค่ะ
ก็ให้เพลงของผมนำพาเรื่องราวไปให้ทุกคนจินตนาการได้คิดถึงเพลงนางเอกในหัวตัวเองแล้วส่วนใครที่เข้าไปฟังในงานในตัวที่เป็น Official ของผมเนี่ยก็ดูงานศิลปะงานภาพวาดที่มาจากจินตนาการของผมเหมือนกัน
อื
ซึ่งผมภูมิใจมากเพราะว่าทีมงานคนที่ทำงาน
ม
artwork เนี่ยเขาก็เป็นแบบ art director ระดับประเทศเหมือนกันที่ร่วมงานกับศิลปินหรือว่าแม้กระทั่งแบบค่ายภาพยนตร์หรืออะไรใหญ่ๆมาแล้วนะครับเราก็ดีใจที่เขาให้เกียรติมาร่วมงานกับเราก็อยากให้คนเข้าไปฟังเพลงของผมแล้วก็เสพงานศิลปะไปด้วยส่วนใครอยากดู
ค่ะ
MV อยากมีอะไรสามารถจินตนาการได้เองครับว่าคุณอาจจะเป็นพระเอกนางเอก
อืม
MV เองได้เลยครับในเพลง
สุดยอดนะคะ ก็ลองไปดูแล้วกันค่ะ นี่คือสิ่งที่เอิร์ธมานำเสนอกันในช่วงเวลานี้เป็นกำลังใจดีๆ ที่มันเหมือนตอนนี้บ้านเราก็เริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆ หลายๆคนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ บนสถานการณ์ที่มันยังไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่เราก็รู้วิธีการรับมือ รู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะบางทีหม่นไปทุกข์ไปไม่ได้ช่วยอะไร ต้องก้าวขึ้นมาทำในสิ่งที่รักและส่งต่อสิ่งที่รักเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆนะที่เอามาฝากกันในช่วงเวลานี้ ถ้างั้นขออนุญาตขอกำลังใจจากเอิร์ธหน่อยละกันค่ะ ให้คุณผู้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่ หรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ หรือทุกๆท่านที่ติดตามฟังรายการของเราอยู่ค่ะ
ได้ครับก็ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดหรือว่าประกอบอาชีพอะไรหรือกำลังเรียนอยู่เลยก็ตามแต่นะครับทุกเรื่องราวนะฮะที่ผ่านเข้ามานะครับผมเชื่อว่าทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ตรงนี้จะทำให้ทุกคนได้เจอแรงบันดาลใจหรือกำลังใจดีๆได้นะครับในวันที่เราเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดผมเชื่อว่าเราจะมองเห็นกำลังใจมองเห็นแรงบันดาลใจได้ชัดมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะผ่านเรื่องราวไปได้นะครับไม่ว่าเจอกับอะไรก็ขอให้สู้ๆนะครับก็ผมก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่จะมอบให้ทุกคนเสมอๆนะครับ
ค่ะฝากผลงานของ EarthKasidetch ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามีเรื่องราวดีๆ เอามาฝากกันในรายการสวนสนุกอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่นิตาเช่นกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ